ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มา พบกันอีกครั้งนะครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว ก็หลังจากที่พายุเข้าฝนตก ก็ไม่ได้ขึ้นมาดูต้นไม้ หลังจากวันนี้ก็ ฝนหยุดตกแล้วแต่ก็ยังมืดครึ้มอยู่ มีท่าที่ว่าจะตกมาอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาที่ ทำต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังคิดถึงท่านผู้ชมอยู่ ก็ฝาก ท่านผู้ชมที่รับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับ คือตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศโดยรวมกันไปก่อนนะครับนี่เป็น วัตถุดิบที่ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว ก็ได้ปักชำไว้ เพื่อจะเตรียมการทำ ไม้จิ๋ว สำหรับ เทคนิคการทำไม้จิ๋วต่างๆตอนนี้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ยัง ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมให้เพื่อนๆที่รับชมกันชมนะครับ ตอนนี้ ก็เหตุการณ์ก็ ยังไม่ปกติเท่าไหร่เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บ นี่เป็นมะขาม อีกต้นหนึ่ง ที่ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ได้ทำการ ขึ้นโครงสร้างไว้ รายละเอียดก็ยัง ดูไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ นี่เป็นเพมหน้าก่อหิน มาสั่งก็มีนะครับ ก็ขึ้นโครงสร้างไว้ ซ้ายขวาหน้าหลังก็ ตอนนี้ก็ได้ระดับหนึ่งแล้ว ครับสำหรับต้นมะสัง มีทั้งมะสังมีทั้งมะขาม เต็มหน้าก็มี ปะไป สำหรับมะสังต้นนี้ก็ ระบบรากคงจะไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาไม่ แตกกิ่งราย แต่ก็ ตรงกิ่งเขาก็คง ยังมีสีเขียวอยู่แต่ก็คงไม่ตายนะครับ เดี๋ยวถ้า หมดฝน ให้ดินมันแห้งกว่านี้ ก็จะทำการเปลี่ยนดิน ให้เขาดูว่า ระบบรากหรือดูระบบรากเขาว่า จะยัง ปกติดีหรือเปล่าถ้า ยังไงก็ คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็แดด ช่วงเที่ยงๆ ก็จะ มีให้ได้ มีความร้อนให้ดินได้แห้งซึ่งฝนตกมาหลายวันก็ แฉะไปหมดนะครับ ตอนนี้แต่ละต้น ก็ฟูกันไปทั้งหมด วันนี้ก็จะพามาดู คนเล็ก แต่ ใจใหญ่ครับต้นนิดเดียวสำหรับ มะละกอต้นนี้ มองดูใกล้ๆอย่างนี้ก็ อาจจะดูเป็นต้นใหญ่แต่จริงๆแล้ว ต้นนี้เล็กมาก สำหรับมะละกอใน สวนของเพชรบอนไซไม้จิ๋วนะครับ ซึ่ง ต้นเขาก็จะปลูกอยู่ใน ถังสี เล็กๆ แต่เขาก็สามารถที่จะ เอาตัวรอดได้ แล้วก็ ออกลูกออกมาให้เราได้ดูแล้วก็ได้รับประทานกันนะครับสำหรับมะละกอต้นนี้ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็น มะขามดิกด็อกภาคหนึ่งก่อนหน้านั้นที่ผมได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับแต่ตอนนี้ กูดูรายละเอียดไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ มีเวลาทำ สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก่อนฝนที่จะตกผมก็ได้ตัดทดต้นนี้ไว้ พอตัดทดได้สักพักฝนก็ตกลงมาก็ ไม่ได้ขึ้นมาดูก็เขาก็จะแตกออก รายละเอียดออกมาให้เรา สร้างกันต่อไปนะครับสำหรับมะขามดิกต็อกต้นนี้ ท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคยดูในคลิปที่แล้วมะขามดิกด็อกนะครับ ก็คงจะจำกันได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็พาผู้ชมมาชมกันคร่าวๆนะครับสำหรับ ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้รับชม และที่ให้กำลังใจตลอดมานะครับสำหรับวันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับ สวัสดีครับ